จากเรื่องคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไทยใช่ไหมครับก็เลยผมก็เลยหยิบยก จากสื่อนอกแล้วกันนะครับสื่อไทยก็คงพูดไปหลายท่านแล้วนะครับ
อืม อืม
จากสื่อ AP แล้วกันนะครับก็
ครับ
สื่อ AP เขา มองว่าศาลเนี่ยมันสื่อเป็นโดยในว่าคำตัดสินเนี่ย เป็นอำนาจของทางสำนักพระราชวังก็คือได้รับความ ก็คือให้อำนาจทางสำนักพระราชวังเนี่ยเหนือกว่าสถาบันอื่นๆในไทยนะครับ
อืมอืม
โดยระบุอีกว่าบทบาทของสถาบันกษัตริย์นับตั้งแต่การยกเลิกระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เมื่อปี 2475 เนี่ย ก็คือให้กษัตริย์แค่ครองราชย์แต่ไม่ปกครองใช่ไหมครับแต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตั้งแต่วชิราลงกรณ์ครองราชย์ทางวังก็มีอำนาจมากขึ้นแล้วก็พยายามลดความสำคัญแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรลบเหตุการณ์ในการอภิวัฒน์สยามนะครับ 2475 แล้วก็ทางสถาบันเนี่ยยังได้รับการคุ้มครองจากชนชั้นปกครองในไทยทั้งศาลกองทัพ
อืม อืม
แล้วก็ยังเปรียบเทียบศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็น กำแพงต้านความเปลี่ยนแปลงของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในไทยนะครับซึ่ง
อืม
คำตัดสินเนี่ยมันก็เป็นคำตัดสินล่าสุดที่เราได้ทราบกันนะครับว่ามันเป็นการปกป้องสถาบันนะครับ เรื่องนี้มันมีศาสตราจารย์คนหนึ่งก็คือศาสตราจารย์ไทเรล ฮาเบอร์คอนนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านไทยศึกษามหาวิทยาลัยวิสคอนซินนะครับกล่าวเพิ่มเติมว่าคำตัดสินเนี่ย อาจจะมีผลต่อจำนวนผู้ประท้วงที่ จะมากขึ้นในอนาคตซึ่งก็รวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็เลยคิดว่า มันก็คงแบบถึงจุดอะไรแบบ ทะลักจุดเดือดเหมือนชื่อหนังฮ่องกงใช่ไหม
อืม
ทะลักจุดเดือดก็คงประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ มันมีเรื่อง อันนี้เป็นสื่อนอกที่มองไทยนะเดี๋ยวเรื่องลิงก์เดี๋ยวผมส่งให้หลังโฟนเสร็จแล้วกันนะครับ
ได้ครับอืม
ก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพี่ขุนทองพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องเอกราชใช่ไหมครับ
ครับ เออ
ผมอยากเสริมนิดหน่อยนะกันนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย มันยังไม่มีรัฐชาติเลยนะครับตามแนวคิดตะวัน
ใช่ มันมีแต่ชุมชน
ใช่
ชุมชนอู่ทองเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันไม่มีรัฐชาติ ใช่ใช่ ก็คือตามแนวคิดแบบตะวันตกหรือว่าแผนที่ที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแค่ศูนย์กลางอำนาจการปกครองเป็นวงกลมใช่ไหมครับแยกตามพื้นที่หรือว่า
ใช่ ใช่
หัวเมืองต่างๆและแน่นอนว่ามันไม่มีรูปขวานอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าแผนที่ที่เอาไว้แผนที่เนี่ยส่วนใหญ่มันเอาไว้ใช้ในการรบแล้วก็การเดินทัพใช่ไหมครับ โดยคอนเซปต์พวกนี้การทำแผนที่เนี่ยมันมาจากโลกตะวันตกเพิ่งจะมีมา ช่วงกลางยุคร.5 เองนะครับแล้วก็ ซึ่ง ยุคกลางร.5 เนี่ยมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างโลกสมัยใหม่จากฝั่งตะวันตกแล้วก็ โลกสมัยเก่านะครับจากฝั่งตะวันออกก็คือแบบหัวเมืองใช่ไหมครับซึ่ง โดยแนวคิดศักดินาเนี่ยมันจะยึดเอาเครื่องบรรณาการหรือว่าจิ้มกล้องเนี่ย ว่าหัวเมืองไทย ใครส่งมาให้เราก็คือเป็นเมืองขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหัวเมืองเขา อาจจะส่ง ให้เมืองอื่นเนี่ยมากกว่าหนึ่งเมืองไม่ใช่เมืองไทยใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่เหมือนมาตรการนะมันเป็นการให้ทางจีนนะยอมรับนะ
เขาเรียกว่า
ถ้าเขาไม่ยอมรับเนี่ยมันจะทำการค้าไม่ได้ไง
เขาเรียกว่า ใช่ครับซึ่ง
เออ
มันจะต่างจากโลกตะวันตกก็คือตะวันตกเนี่ยเขาจะยึดเอาเขตพรมแดนแผนที่เป็นหลัก
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็ประเทศไทย สยามเนี่ยมันไม่มีดินแดนที่ชัดเจนมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเราอาจจะพูดได้ เต็มพูดได้เต็มปากว่าเราไม่เคยเสียดินแดนก็ได้แต่
ใช่ใช่เพราะมันไม่มีไง
เสียเราไม่เคยเสีย
มันไม่เคยมีดินแดนนะ
มันไม่มีดินแดน
ไม่เคยมีดินแดนไทย
ใช่แต่มันเสียแค่อำนาจปกครองหัวเมือง
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็คำว่าชาติในสมัยก่อนก็ยังไม่มีด้วยซ้ำ เพราะไม่มีเส้นแบ่งเขตแดนเลยเพราะว่าสร้างมันยังชาติไม่เสร็จ
อืม
ตามนิยามของโลกตะวันตกนะครับคำถามก็คือ ถ้าชาติยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยเราจะเสียดินแดนได้ยังไงใช่ไหมครับ
อืม
ครับอันนี้เสริมไปครับส่วนสุดท้ายครับ
ครับผมดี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 อืมอืม
สุดท้ายก็คือ ช่วงเนี้ยมันมีเพจอาจจะไม่ใช่ IO หรอกแต่ว่ามันจะเป็นเพจของพวกฝั่งนิยมเจ้านะครับก็คือ ชอบปั่นเขาเรียกว่าปั่นกระแสเจ้าที่ไม่อยู่ในกระแสหลักเจ้าที่แบบ อาจจะเป็นเจ้า no name ใช่ไหมครับเจ้า no name ก็คืออย่างที่เขาเรียกว่าอะไรยกตัวอย่างสักเพจหนึ่งนะกันผมจะยกตัวอย่างสักเพจหนึ่งเดี๋ยวพี่ๆน้องๆหน้าซีบอกเนี่ยก็ลองไปเปิดดูแล้วกันนะชื่อว่าเพจโบราณนานมาลองไปดูแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไร ก็คือมันเป็นเพจไม่ใช่ IO หรอกแต่ว่าเป็นเพจที่นิยมเจ้ามากนะครับ
ขวาฝ่ายขวา
ใช่ฝ่ายขวา
คือ
ก็คือ
word นี่มันมาจากโบราณนานมาชาติไทยแก่งเกรียงไกรกล้าเนี่ยเออมันมาจาก word
อ่า
อ่า
เพลงเรามาปลุกระดมกันอยู่ช่วงนึงอืม
อ่า ใช่ครับก็คือที่ผมอยากให้ไปดูเนี่ยก็คือตั้งแต่ผมอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับตั้งแต่มันช่วงต้นเดือนตุลามาจน สิ้นเดือนตุลาเนี่ย เพจเนี้ย เอาเจ้าที่เราไม่แทบจะไม่รู้จักเลยเนี่ยเอามาโพสต์แล้วก็
อืม
มาพูดถึงในวันครบรอบหลายๆอย่างอย่างผมยกตัวอย่างวันที่1อย่างเงี้ยเป็นวันคล้ายวันตายของร.4ใช่ไหมครับ
เออ
1ตุลา วันที่3ระลึกถึงสังฆราช อายุครบ9รอบน่าจะเป็นขององค์ก่อนใช่ไหมครับ
โอ้
วันที่8วันคล้ายวันประสูติของสิริภาจุฑาภรณ์ วันที่10วันคล้ายวัน ตายของสุวัฒนาวรราชเทวี วันที่13วันคล้ายวันตายร.9วันที่10วันที่18ล่าสุดไม่นานมานี้วันคล้ายวัน เขาเรียกว่าวันคล้ายวัน วันคล้ายวันตายของไม่ใช่วันคล้ายวันตายคือวันตายของดิษนัดดาดิสกุล
อืม
วันที่20วันคล้ายวันตายของศรีพระชรินทราบรมราชชนนีนาถ วันที่21วันคล้ายวันเกิดสมเด็จย่า23ตุลาร5ตายอย่างเงี้ยผมพูดแบบภาษาชาวบ้านแล้วกันก็คือเพจเนี้ย
ครับ
ที่ผมพูดถึงเพจเนี้ยคือเป็นเพจนิยมเจ้าแต่สังเกตไหมครับว่าจะไม่มีร10เลย เพราะมันไม่มีอะไรให้นึกถึงไง
มีอยู่ที่ปกรูปหนึ่ง
เออก็นั่นแหละครับมีลูกนึงมีก็คือ เป็นวันที่3ไม่ใช่ครับเป็นวันที่2ก็คือวันที่ประยุทธ์เอาเงินไปถวายนั่นแหละวันที่2ตุลา
อื ม
แค่นั้นแหละครับที่เหลือก็คือเอาการเอาเจ้าคนอื่นๆที่แบบเราแทบจะไม่รู้จักเอามาโปรโมทเพื่อให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าอาจจะซาบซึ้งหรือว่า รักคลั่งไคล้ในความมีเจ้านะครับ
อืม
ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย เดือนตุลามันมีมาขนาดนี้ทำไมไม่มี6ตุลาบ้าง ไม่มี6ตุลาแต่มี14ตุลานะครับ14ตุลาที่เขามาออกประกาศ สมเด็จย่าแล้วก็ร9ใช่ไหมครับมาออกประกาศแต่ว่าไม่มี6ตุลานะ และที่สำคัญคือในหลายๆคอมเมนต์ที่ผมคลิกลงเข้าไปดูเนี่ย มันจะขึ้นว่า ทุก ความเห็นที่เกี่ยวข้องมากที่สุดจะถูกเลือกไว้ดังนั้น ข้อความตอบกลับบางส่วนอาจจะถูกกรองออกก็หมายความว่าเขาจะเอาคอมเมนต์ที่เชียร์เขาขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่า
อืมใช่
คอมเมนต์ที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่เอาขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผมนะครับก็เลยคิดว่า ก็มันก็ลามมาถึงที่พี่จอมพูดว่าไม่มีคนยืนในโรงหนังแล้วแล้วก็ ล่าสุด มีการปลุกระดมให้อะไรเนี่ยเขาเรียก ร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญทุกเช้าในกรมทหารใช่ไหมครับนั่นแหละก็เป็น
อืม
มันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามันถึงการเสื่อมถอยของ ตัวของราชการนี้แล้วนะครับ